ตาอู
เออ ก็จะซื้อ 400 ที่ 400 ไปแม่
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะโลเท่าไหร่นี่
550 จ้า
เผาะฝ้ายนี่เหรอ เผาะฝ้าย เบิ่ง
เอาให้แน่ 200
กิโล
โลเท่าไหร่ครับ
507 ค่ะ 507
570 570 พอกินอยู่บ่นี่ ทางนี้โลเท่าไหร่ครับ 505 มันรวมเด้นี่เนาะ นี่เนาะ 550 บาท บรรยากาศช่องตาอู โอ้ ผักหวานยังมีอยู่ครับ ผักหวาน เห็ดบด นี่คือมาดำแท้
หนังสดอ่ะนายฝนตกค่ะ
เท่าไหร่
โลเท่าไหร่ 600 จ้ะ
600 บ่
เก็บฝนตกค่ะแม่
600 500 กว่า
จ้า
อึ่งก็หลายครับ ไข่มดแดง
ไข่มดแดงเป็ดบ่จ้า ไข่แม่มึงเอามาให้เขาเบิ่งนะเว้ย จะเป็นหอมสาวเอ้ย โลนึง
หวาน
เห็ดเผาะเด้อ เห็ดเผาะเด้อ โลละ 100 เลือกเอาเลย
โลละ 100
แม่น เลือกเอาโลด งานนี่หน่อยกับไข่เด้อค่ะเด้อ หน่อยกับไข่
นะ
เนี่ย
โลละ 100 โลละ
โลละ 100 ค่ะ
โลละ 100 ครับ
แม่น
ทางช่องตาอู
เอาหลายรถอยู่ 90 ก็ได้
โลนี้คือมาจ่อยกว่าหมู่เด้อ
เออ มันบ่พอน่ะ
นี่ครับ นี่นะสอง
สามกอง 100 เด้อมาเด้อ
เดี๋ยวย่างเบิ่ง เลาะเบิ่งก่อนเด้อ โลเท่าไหร่
อันนี้อึ่งจ้ะ นี่สามกอง 100 เห็ดบดนี่
เห็ดบดสามกอง 100
จ้า แม่น
เห็ดบด เห็ดบด สามกอง 100 สาม ตัวนี้ ตัวนี้เบิดนี่ 400
เบิดนี่ ถ้าอันเดียวล่ะ
อันเดียว 105
อันเดียว 105
104 ก็ได้
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว
ตัวนี้เขียด
แม่เป้ง แม่เป้ง นี่
เห็ด เอาไข่ เอาเห็ด ระเบา เดี๋ยวนี้เอา 70 บาท นั่งสามถุง
เดี๋ยวกันครับ ย่างเบิ่ง มันมีหลายราคาเด้ครับเห็ด ต้องเบิ่งแต่ละร้าน แต่ละร้านบ่คือกัน เออ มาขายอยู่พี้ละบ่
แม่น
โอ้
มาขายอยู่นี่แหละ
โอ้ ว้าว เห็ดบด เห็ดบด ผ้านี่เท่าไหร่ ขายเท่าไหร่นี่
505 ค่ะ
505
อันนั้นนะคะ มาเอง อันนี้ซื้อต่อมือเพิ่น
เห็ดเผาะทางลาว มันมีหลายราคา ต้องย่างเบิ่งก่อน ฝนตกอีกแล้วบัดนี้